แข่งขันของ True Academy Fantasia Season 8 กันต่อนะครับ น้องคนเล็กสุดของบ้าน True AF ครับ ตัวแทนออดิชั่นจากพบกับเจมส์ V10 น้องคนเล็กสุดนะครับ เป็นตัวแทนออดิชั่นจากภาคใต้นะครับ กับเพลงคือฉันรักเธอครับ
Oh, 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 yeah, oh, yeah. Woo. Woo. Ooh, oh, oh,ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะคิดอภัยหรือยัง ดีกันอย่างเดิมจะได้หรือเปล่า โอ้จากวันที่เธอผิดใจกับฉันที่ไม่ได้เรื่องได้ราวรู้สึกดีกว่าเก่าบ้างหรือยัง ฉันรู้ว่าฉันมันมีแต่เช้าลงไปทุกทีไม่ดีไม่งามเลยสักอย่าง โอ้จากคนที่เป็นอย่างฉันในชีวิตครึ่งครึ่งกลางกลาง ทั้งที่คำบางคำยังค้างใจ คือฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ก็เหมือนที่เธอเคยบอกว่าอยากได้ยินทุกวันคือฉันรักเธอ และฉันรักเธอ ก็เหมือนที่เธอเคยบอกกัน ไม่รู้ฉันจะได้ยินมันอีกไหม Oh ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะคิดอภัยหรือยัง ดีกันอย่างเดิมจะได้หรือเปล่า โอ้ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร จะมีหรือว่าไม่มีเรา ฉันก็เป็นอย่างเก่าของฉันไป Oh.
คือฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ก็เหมือนที่เธอเคยบอกว่าอยากได้ยินทุกวันคือฉันรักเธอ และฉันรักเธอ ก็เหมือนที่เธอเคยบอกกัน ไม่รู้ฉันจะได้ยินมันอีกไหม ที่เธอเคยบอกกัน ไม่รู้ฉันจะได้ยินมันอีกไหม
เจมส์ V10 ครับ โชว์ต่อไปนะครับ สาวน้อยคนนี้เป็นตัวแทนจากโรงเรียนชุมพวงศึกษา จังหวัดนครราชสีมา ที่จริงแล้วทุกคนก็คงจะรู้ว่าเธอถนัดเพลงลูกทุ่ง แต่วันนี้คืนนี้เธอต้องร้องเพลงสากลของคุณทัทยังนะครับ ในเพลง Come Rain Come Shine ดิว V22 ครับ
Unsuspecting the way you cross my mind. Who could have known you'd be so real? But unrelenting, the grip that loves around you. Give me a sign so I can rescue you and save the day. Yeah. Bring in the rain, bring in the shine. Let it go, stop wasting time. I'm calling out to you. Don't change the sun, don't break the sky. Let it go, stop wasting time. And I'm calling out to you. I'm calling out to you. Fascinating how moment feels alive. Seems like I'm glowing when you're near.
But I'm not willing when you pay no mind, no, you treat the the line. Baby, say the words, I rescue you and I make you mine. Bring in the rain, bring in the shine. Let it go, stop wasting time. I'm calling out to you. Don't chase the sun, don't raise the sky. Let it go, stop wasting time. And I'm calling out to you. I'm calling out to you. Come rain, come shine. Stop wasting time. Come rain, come shine. You will be mine. Come rain, come shine. Stop wasting time. Come rain, come shine. You will be mine. Bring in the rain, bring in the shine. Let it go, stop wasting time. I'm calling out to you. And don't chase the sun, don't raise the sky. Let it go, stop wasting time. And I'm calling out to you. I'm calling out to you. Bring in the rain, bring in the shine. Let it go, stop wasting time. I'm calling out to you. And don't chase the sun, don't raise the sky. Let it go, stop wasting time. And I'm calling out to you. I'm calling out to you.
V22 และ V10 ฟังคอมเมนต์ครับ เชิญคุณปักครับ
สวัสดีครับ น้องเจมส์น้องดิวนะครับ
ค่ะ
อ่ะน้องเจมส์ก่อนเลยนะครับ น้องเจมส์เป็นคนบุคลิกน่ารักนะครับ เป็นตี๋ที่น่ารักมาก ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ เป็นธรรมชาติที่ไม่เหมาะกับเพลงที่ร้องเลยนะครับผม เพลงที่ร้องเป็นจังหวะเรเก้นะครับ ต้องการความมี ความเฉพาะตัวของสไตล์เพลงแบบนี้มากนะครับไม่ว่าจะเป็น dynamic หรือว่าเป็นคำร้องที่สั้นยาวหนักเบาเนี่ยเราต้องฝึกฝนอีกเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องห่วงว่า วันไหนจะออกจากบ้านวันนี้หรืออีกสักหลายสัปดาห์ข้างหน้าเราจากบ้านนะครับออกมาจากบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะชวนมา ตั้งวงกันใหม่กับพี่นี่แหละครับ วงของเราจะชื่อเจมส์กับปังคุงนะครับขอให้โชคดีอ๋อส่วนน้องดิวนะครับ ส่วนน้องดิวเนี่ย พี่บอกตรงว่า พี่เสียใจมากๆที่ พี่ไม่ได้คอมเมนต์ครับพี่เสียใจจริงๆต้องฟังพี่ไก่คอมเมนต์ครับ
เชิญคุณไก่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับน้องดิวน้องเจมส์นะครับ ต่อน้องเจมส์นิดนึงแล้วกันนะครับร้องดีขึ้นนะครับพี่ขอชมนะครับแล้วก็แต่ทุกอย่างมันรู้สึกมันห้อยหมดเลยนะต้องพยายามเก็บขึ้นคือแบบร่างกายเราแบบมันเหี่ยวไปนิดนึงนะครับ มาที่น้องดิวนะครับน้องดิวเนี่ยเป็นพี่ว่าโจทย์มันยากนะเพลงเนี่ยสำหรับน้องดิวนะครับคิดว่า น้องดิวยังมีความกังวลอยู่เยอะมีความกลัวอยู่เยอะไม่กล้าแสดงออกมากเท่าที่ควรสายตาไม่เชื่อมกับความรู้สึกคนดูเลยไม่สัมผัสเขาเลยนะครับมีความกังวลอยู่สูงตัวนี้เป็นจุดสำคัญมากกว่าร้องด้วยซ้ำไปนะครับคือการสื่อสารกับคนให้ได้ จริงๆมีคุณสมบัติดีทั้งหุ่นดีนะครับตาสวยหน้าสวยหมดทุกอย่างเลยหนูต้องใช้ให้เป็นนะต้องใช้ให้เป็นจริงนะครับแล้วก็ กำลังคิดว่าเราเหมาะกับลูกทุ่งอย่างเดียวหรือเปล่าแต่พี่คิดว่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงหลายอย่างวันนี้ร้องก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับพลาดหลายอย่างเนื่องจากความกังวลของเราก็พัฒนาตัวเองเยอะๆนะครับพี่รออยู่ครับโชคดีครับ
เป็ดครับ
ค่ะ ก็ภาพรวมของทั้งคู่นะคะว่าน้องดิวมีพลังมากกว่าน้องเจมส์นะคะ น้องเจมส์ทำได้ดี แต่พลังของเจมส์เหมือนกับแบบกังวล ไม่รู้ว่าคือกังวลเรื่องจังหวะมากเกินไป แล้วเนื้อร้องมันหาย พอเนื้อร้องหายเราไม่สามารถจับอะไรได้เลย เพราะมัวแต่ไปกังวลเรื่องจังหวะ เพราะฉะนั้นเป็นนักร้องเราต้องมีความหมายของการร้องมาก่อน แล้วเดี๋ยวจังหวะมันจะมาเองลูกนะคะ จังหวะที่ย่ำเนี่ยทำถูกจังหวะนี่ก็เก่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสผิดที่นะคะทำได้ดีแล้วนะ ส่วนน้องดิวคะ น้องดิวเต้นมั่นใจลูก เต้นชัดนะคะ เต้นสวย แต่เหมือนอย่างที่พี่ไก่พูด ครูเติมเลยว่าหนูไม่ได้ปลดล็อกตัวเอง หนูไม่ปลดล็อกตัวเองลูก หนูไม่อิสระนะคะ การสร้างบุคลิกภาพตัวเองด้วยท่าเต้นเนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเต้นดีอย่างนี้แล้วเนี่ยหนูสามารถสร้างบุคลิกภาพท่าเต้นของตัวเองได้ เพราะหนูเป็นคนมีจังหวะนะคะ สามารถทำได้ค่ะ ลองไปดู ลองไปสอบถามแบบเขาเรียกอะไรปรึกษาครูเต้นดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ V22 และ V10 ครับ และอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาพบกับนักล่าฝันที่คุณกำลังรอคอยจาก True Academy Fantasia ครับ
ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ที่สร้างศิลปินประดับวงการมาแล้วนับร้อยคน เจมส์ V10 ลูกชายท่านผู้พิพากษา นักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนสตรีวิทยา2ที่ฝันอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง
สำหรับเส้นทางที่จะเป็นนักร้องของผมนะครับก็เริ่มตั้งแต่ม.1 ม.2 เลยตอนแรกๆก็เริ่มจากการที่ไปประกวดร้องเพลงที่ต่างๆเนี่ยครับมีครั้งหนึ่งคือได้ไปร้องแล้วก็พอเราร้องจบปั๊บมีคนตบมือแสดงว่าเขาชอบเรานะชอบเราที่เราร้องเพลงนะแล้วก็รู้สึกดีครับที่มีคนชอบเราในการร้องเพลงก็เลยเป็นเหมือนกับว่าแรงบันดาลใจทำในสิ่งนี้ต่อๆมาครับ
ดิว V22 ลูกสาวของครอบครัวค้าส่งแหนมและไส้กรอกแห่งเมืองโคราช ดิว ฝันอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ไอดอลของเธอ ดิวพยายามฝึกฝนการร้องเพลงไปพร้อมๆกับช่วยครอบครัวทำงานทำให้ดิวพัฒนาความสามารถขึ้นเรื่อยๆ จนได้รับเลือกให้เป็นนักร้องนำในวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนชุมพวงศึกษาที่เธอเรียนอยู่นั่นเอง
แล้วอีกฝันหนึ่งของดิวก็คืออยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพคนหนึ่งของเมืองไทยดิวเป็นนักร้องประจำโรงเรียน แล้วก็เป็นนักร้องประจำวงเคยได้รางวัล นักร้องดีเด่น อยู่2 รางวัล
และถ้าหากคุณผู้ชมอยากให้การล่าฝันครั้งแรกของเจมส์ประสบความสำเร็จ โหวต V10 หรือถ้าเอ็นดูสาวน้อยลูกทุ่งอย่างดิวโหวต V22